กราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะสถานีความบันเทิงเปิดแล้วจ้า เย้ อะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสดดีไปหมดสดไปทุกอย่างเราควรโชคดีไม่เดินลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี ทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธี อีคิวละง่ายง่ายชิวชิวโพโชชะตามาด้วย รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย ทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุขอุราเบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ควางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเองไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา เย้ กราบสวัสดีทุกท่านค่ะนะคะกราบสวัสดีทุกคนนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะวันนี้กับหัวข้อนะคะเสกชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวนะคะเพียงรู้สิ่งนี้ค่ะ ให้รวยให้รวย เงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจ สุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ควางคนกำลังเฮง ดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา ขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีได้ควางคนกำลังเฮงดีไปหมดสนทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย มันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไหร่จะมีเฮงกับเขา จอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา เย้ โอเคนะคะกราบสวัสดีอีกรอบหนึ่งกราบสวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้กับหัวข้อนะคะเสกชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวนะคะปีนี้ปีของเราค่ะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะคะก่อนที่เราจะเริ่มนะคะนาขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่หนึ่งค่ะภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าขออนุญาตสักครึ่งนาทีค่ะกราบสวัสดีทุกๆคนนะคะเห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างนะคะก็อย่าว่ากันเลยค่ะยังส่งต่อแบ่งปันสิ่งที่ดีๆอยู่ตรงนี้ให้กับทุกๆท่านเราเชื่อเหลือเกินค่ะว่าเฮ้ยใครที่เจอฉันเขาโคตรโชคดีวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราก็เสกเช่นเดียวกันวันนี้การเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือว่าการเสกสร้างชะตาชีวิตของเราง่ายมากๆเพียงเรารู้ความลับนี้วันนี้มันไม่มีใครที่เคยออกมาบอกเราเลยค่ะว่าเฮ้ยการที่เราจะสำเร็จหรือการที่เราจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นั่นเริ่มจากที่ตัวเราแต่เรามักเอาตัวเองทำไมคะ เราชอบเอา เขาเรียกว่าเรามักเอาชีวิตของเราไปผูกอยู่กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการที่เราดูดวงวันนี้หลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบดูดวงซึ่งไม่แปลกทำไมทุกๆครั้งในการดูของเราหรือเราไปหาหมอดูนั่นก็คือการที่ชีวิตของเราทำไมคะตกต่ำหรือ เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยชีวิตของฉันทำไมตกต่ำซึ่งเราไม่เคยรู้ความลับนี้เลยวันนี้หลายๆคนอาจจะเข้ามาใหม่เอ๊ะอะไรคือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดหลายๆคนอาจจะงงเอ๊ะสงสัยอะไรคือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดเราเองก็คือคนหนึ่งค่ะซึ่ง เมื่อจะย้อนกลับไป3ปีที่แล้วเอ๊ะเราก็คือคนหนึ่งที่เอ๊ะอะไรคือคนโปรดของจักรวาลเอ๊ะอะไรคือกฎจักรวาลและแรงดูดเราไม่รู้ค่ะว่ามันคือความหมายอะไรแต่เมื่อเราคือคนหนึ่งที่ตัดสินใจหรือเราเมื่อได้เรียนคลิปมหากาพย์21 วันของคุณครูพัสตาศศิธนากูลค่ะหรือเมื่อเราอีกคนหนึ่งที่มันทำให้เราถึงบางอ้ออ๋อการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็คือคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนค่ะว่าอะไรก็ตามที่เราคิดหรือเรารู้สึกหรือเฮ้ยการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือการที่ฉันต้องลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเรา หลายๆคนอาจจะเป็นตรงนี้ค่ะซึ่งเราเองก็คือคนหนึ่งที่ไม่รู้แต่เมื่อเรารู้เฮ้ยการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นเริ่มจากตัวของเราเองเพราะเราคือสิ่งหนึ่งที่เรารู้นั่นก็คือเฮ้ยการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราต้องเป็นคนบอกตัวเราค่ะว่าเฮ้ยเราคือคนกำหนดชะตาชีวิตของเราชีวิตของเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครหรือเราเองก็คือคนหนึ่งที่อดีตที่บอกกับตัวเองว่าไม่ว่าจะชีวิตของฉันเป็นอะไรหรือในยามที่เราตกต่ำในชีวิตนั่นก็คือการพึ่งหมอดูเราเอาชีวิตของเราไปฝากไม่ว่าคนที่เขาดูดวงให้เราว่าเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้นะนั่นคือสิ่งนั้นเราลุกขึ้นมาทำแต่มันไม่มีใครที่จะมาบอกเลยค่ะว่าชีวิตของเรามีชะตาขาขึ้นได้อย่างไรหรือการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่เราต้องเริ่มจากอะไรวันนี้ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นการที่เราก็คือคนหนึ่งที่ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกในวันแรกที่เจอกฎจักรวาลและแรงดูดหรือเจอคุณครูพัสตาสสิทธนากุลหรือการที่เราได้เรียนคลิปมหากาพย์21 วันค่ะเราบอกกับตัวเองว่าที่ฉันรอดแล้วฉันเจอแล้วทางรัดทางรอดนี่ไม่ใช่ทางเลือกสำหรับฉันแต่เป็นทางรอดเฮ้ยการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือฉันต้องลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเราบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยความรู้สึกว่าความรู้สึกของฉันการที่คนสำเร็จบอกว่าเฮ้ยการที่เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นคือเริ่มจากการที่เราต้องคิดดีคิดบวกคิดดีคิดบวกและเราต้องคิดดีคิดบวกตลอดเวลาซึ่งสำหรับใครมาใหม่ค่ะคุณต้องไปเรียนนะคะคลิปการทำงานของสมองค่ะนั่นก็คือคลิป The Neuron ซึ่งเป็นกฎทางวิทยาศาสตร์ค่ะซึ่งช่อง 3 ได้ออกนำมาถ่ายทอดกับเราวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะเป็นคนหนึ่งที่เลือกเมื่อคุณตัดสินใจในการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณแน่นอนการลงมือทำของเราย่อมเปลี่ยนแปลงไปสิ่งแรกนั่นคือสิ่งที่มันบอกตัวเองว่าชีวิต ของฉันทำไมมันเปลี่ยนแปลงง่ายแบบนี้แค่ฉันลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของฉันหรือคิดแต่ด้านดีไม่ว่าจะเป็นการคิดดีพูดดีทำดีอารมณ์ดีเฮ้ยฉันทำได้ เมื่อเริ่มแรกค่ะในการลุกขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการกำหนดอารมณ์ความรู้สึกซึ่งจิตของเรานั่นก็คือนาพูดบ่อยๆครั้งนั่นก็คือจิตของมนุษย์ดึงเราตกต่ำ ตกสู่ที่ต่ำเสมอ วันนี้สิ่งหนึ่งที่มันจะทำให้เรามีสมาธิหรือมีสติในการดึงจิตของเรามาได้นั่นก็คือการนั่งสมาธิเฮ้ยวันนี้กับอารมณ์ก็อารมณ์ของฉันความรู้สึกก็ความรู้สึกของฉันเราบอกตัวเองว่าฉันทำได้การที่ฉันจะคิดดีคิดบวกคิดในทางที่สิ่งที่ฉันปรารถนาหรือคิดแต่เรื่องราวดีๆเฮ้ยฉันทำได้ เราเป็นคนหนึ่งที่บอกกับตัวเองว่าอย่างไรอะไรก็ตามที่เราพูดเรารู้สึกสิ่งนั้นมันคือตัวของเรา เมื่อเรารู้ว่าการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการที่เราลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกเราจะเป็นคนหนึ่งที่บอกกับตัวเองว่าอย่างไรหรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันทำไม่ได้หรอกเฮ้ยการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือการที่ฉันต้องเริ่มจากคิดดีคิดบวกเฮ้ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเป็นโลกสวยแน่นอนในวันแรกที่คุณตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นการที่คุณลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกคิดว่าเฮ้ยอะไรสิ่งที่ฉันคิดหรือสิ่งที่ฉันทำหรือสิ่งที่ฉันทำอยู่ตรงนี้หากเราบอกตัวเองว่าเมื่อมีมนุษย์คนหนึ่งทำได้ฉันก็คือคนหนึ่งที่ทำได้เราก็คือคนเลือกแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรค่ะ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณสิ่งนั้นอะไรก็ตามที่เรารู้สึกอะไรก็ตามที่เรารู้สึกนึกคิดสิ่งนั้นย่อมดึงดูดกับเราคำพูดอะไรที่มันทำให้เราไปในระหว่างทางในการเลือกที่จะพูดในการสร้างพลังในการไปต่อของคุณวันนี้ลองสังเกตคำพูดที่เราบอกตัวเองค่ะไม่ว่าคุณจะพูดอะไรกับตัวเองเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยปากของฉันเป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์พูดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นเมื่อรู้คีย์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือเรียนทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนั่นก็คือกฎจักรวาลและแรงดึงดูดนาเริ่มที่จะใส่คำพูดภาษาตัวเองในด้านใหม่ๆค่ะไม่ว่าคำพูดอะไรที่เราพูดออกไปสิ่งนั้นมันย้อนกลับมาหาเราเพราะฉะนั้นการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันต้องคิดดีคิดบวกยังไม่พอฉันต้องพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆหรือคำอวยพรที่ดีๆให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาทางการเงินค่ะแต่ก่อนเราเองก็คือคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยเหงื่อไม่ออกฉันไม่ได้เงินแน่นอนทำไมการที่เราจะหาเงินทำไมมันยากลำบากเพราะสิ่งที่เราพูดออกไปนั่นคือสิ่งนั้นเราได้รับกลับเมื่อเราบอกว่าเงินหมุนแน่นอนทำไมเงินของคุณถึงหมุนแบบนั้นวันนี้เราลองเช็คภาษาคำพูดที่เราพูดหรืออวยพรให้ตัวเองดูค่ะไม่ว่าจะเป็นเงินทำไมหายากจังเมื่อเรารู้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเฮ้ยสิ่งไหนที่ฉันพูดหรือฉันรู้สึกสิ่งนั้นมันย่อมดึงดูดเราเริ่มที่จะใส่คำพูดภาษาดีๆให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินค่ะไม่ว่าจะเป็นแต่ก่อนเราบอกว่าเงินหายากเริ่มเปลี่ยนใหม่ทันทีค่ะเงินหาง่ายแค่ฉันทำไมคะเงินหาง่ายนะคะเงินลอยอยู่เต็มอากาศไปหมดเงินทุกสกุลถูกดึงดูดมาหาฉันไม่ว่าคุณจะพูดอะไรให้กับตัวเองเมื่อเราบอกว่าคำพูดของฉันเป็นคำพูดวาจาประกาศสิทธิ์คุณจะยอมพูดหรืออวยพรอะไรให้กับตัวเองหรือคุณจะเป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าทำไมฉันโง่จังเลยทำไมฉันทำอะไรก็ไม่เรื่องทำไมฉันหยิบจับอะไรก็มีแต่เจ๊งแต่เจ้าคุณจะอวยพรให้คุณเป็นอย่างไรเมื่อสิ่งที่คุณบอกว่าเฮ้ยฉันคือคนกำหนดชะตาชีวิตสิ่งที่ฉันพูดนั่นคือสิ่งที่ฉันกำลังดึงดูดหรืออะไรก็ตามที่ฉันรู้สึกนึกคิดสิ่งนั้นล้วนกลับมาหาฉันเราจะเลือกคำพูดอย่างไรให้กับตัวเองวันนี้ปากของเราเป็นปากวาจาประกาศสิทธิ์ค่ะแต่ก่อนเราเองก็คือคนหนึ่งที่ปล่อยให้อารมณ์หรือคำพูดของเราไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรเรารับหรือ ห่อหมกกับสิ่งนั้นแต่เมื่อรู้ทางลัดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเฮ้ยฉันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือใช้คำพูดของฉันใหม่ได้เพราะฉันต้องการในสิ่งเพราะฉันต้อง การหรือพูดเฉพาะแต่เรื่องในสิ่งที่ฉันปรารถนาฉันทำได้นี่คือสิ่งที่บอกตัวเองแต่เราจะเป็นคนเลือก แต่เราเองจะเป็นคนเลือกหรือเปล่าในสิ่งที่เราพูดไม่ว่าคุณจะพูดว่าฉันทำไม่ได้หรอก ทำไมมันยากจังเลยเฮ้ยการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตแค่ฉันลุกขึ้นมาทำไมคะคิดดีคิดบวกหรือคิดแต่เรื่องราวที่ปรารถนาหรือในโลกของคนอื่นเขาจะมองว่าโลกสวยแต่เมื่อเรารู้คีย์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือหลายๆคนอาจจะคนหนึ่งเอ๊ะอะไรคือกฎจักรวาลและแรงดูดมันก็คือกฎธรรมชาติ คนสำคัญระดับเขาเรียกว่านะคะคนสำคัญระดับโลกเขาล่วงรู้ความลับนี้มันกฎจักรวาลและแรงดูดมันเป็นกฎทางเขาเรียกว่ามันอยู่กับเรา 2,000 ปีมาแล้วแต่ใครจะบอกเราว่านี่คือกฎจักรวาลและแรงดูดอะไรก็ตามที่เราคิดเรารู้สึก และ รู้สึกมันซ้ำๆบ่อยๆสิ่งนั้นมันจะเกิดกับเราซึ่งมันไม่มีใครมาสอนเรา วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ว่าคุณจะบอกกับตัวเองว่าฉันคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของฉันฉันคือผู้เลือกฉันคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันใหม่คุณจะกลับมาคิดแต่ในสิ่งที่คุณปรารถนาเพราะเรารู้ว่าอะไรก็ตามที่เราคิดและเรารู้สึกซ้ำๆสิ่งนั้นมันย่อมถูกดึงดูดมาหาเราคุณจะเลือกอะไรไม่ว่าสิ่งที่คุณเลือกเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการหรือสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนเมื่อเราคิดเรารู้สึกสิ่งนั้นมันย่อมกลับสะท้อนของเราเราจะเป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้หรอก มันคงไม่ใช่แนวทางของฉันหรือหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำไมคะต้องการที่จะหารายได้บนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นโลกทั้งรอเรือและก็ลอลิงวันนี้กับการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์หลายๆคนบอกว่าเอ้ยทำไมมันยากจังเลยการที่ฉันจะหารายได้เพิ่มนั่นคือสิ่งที่เราบอกตัวเองเราก็จะเป็นแบบนั้นเมื่อเราบอกตัวเองหรือเปลี่ยนกับทางกันไม่ว่าจะเป็นเฮ้ยฉันสำเร็จง่ายๆสบายๆฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเฮ้ยเงินทองหาง่าย ทำไมการเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันมันง่ายแบบนี้เราก็จะเป็นเหมือนสิ่งที่เราพูดเราลองสังเกตตัวเองค่ะว่าการที่เราเจอทางลัดนี้มันทำให้ชีวิตของเราในการเปลี่ยนแปลงทุกๆวันมันง่ายเฮ้ยทำไมชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงง่ายแบบนี้เฮ้ยการที่ฉันลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวกหรือคิดเฉพาะในสิ่งที่ฉันปรารถนาหรือในด้านอารมณ์ถ้าฉันควบคุมกำหนดอารมณ์ของฉันได้แน่นอนอนาคตของเราเปลี่ยนวันนี้เราไม่สามารถที่จะไป ควบคุมคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้หากเราเองคนหนึ่งที่ไม่เคยที่จะควบคุมอารมณ์ของเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โมโหหงุดหงิดหรือว่าฉุนเฉียวหรือทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมนุษย์ส่วนใหญ่ย่อมปล่อยทำไมคะไม่เคยที่จะลุกขึ้นมาควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราเลยวันนี้กับการเสกสร้างชีวิตตัวเองมันง่ายเพียงเราอนุญาตตัวของเราให้ตื่นรู้ เราจะเป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าฉันรู้แล้ว ซึ่งหากเราพูดว่าฉันรู้แล้ว แน่นอนมันไม่สามารถที่จะรับสิ่งต่างๆ หรือใหม่ๆเข้าสู่จิตใต้สำนึกหรือเข้าสู่เราได้เลย เพราะเราเป็นคนบล็อก วันนี้กับการที่เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันเรียนรู้ได้เฮ้ยฉันพัฒนาได้ หรือหลายๆคนอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เรียนคลิปมหากาพย์21 วัน เราเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าทำไมเราถึงมีคำพูดว่าเอ๊ะทำไมไม่รู้เรื่องเลย คลิปอะไรแต่เมื่อเราอนุญาตตัวของเราเมื่อคุณกลับที่จะไปเรียน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคลิปมหากาพย์21 วัน คุณจะ เขาเรียกว่าไม่เคยได้ยินในสิ่งที่คุณครูสอนเรา เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับไปเรียนในคลิปนั้นใหม่ๆ เมื่อสมองของเราบอกว่าฉันเรียนรู้ได้ฉันพัฒนาได้ แน่นอนกับคำพูดที่เราไม่เคยได้ยินแต่เรากลับได้ยินคำพูดนั้น เราเองคือคนเลือกหรือเราเองคือคนที่บอกตัวเองว่าฉันอนุญาตตัวของฉันให้เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันอนุญาตตัวของฉันให้เรียนรู้พัฒนาตัวเอง หรือเปล่าหรือเราจะเป็นคนหนึ่งที่บอกตัวเองว่าเฮ้ยมันคงฉันทำไม่ได้หรอกทำไมมันยากจังเราก็จะเป็นเหมือนดังที่เราพูดเพราะปากของเราคำอวยพรของเรามันศักดิ์สิทธิ์หรือว่าปากวาจาประกาศสิทธิ์อยู่แล้ววันนี้กับการเป็นสายเสกในการเสกสร้างชีวิตเนรมิตตัวเองมันไม่ใช่ว่ามันจะเขาเรียกว่าสายเสกคือการที่ฉันจะเสกอะไรได้สักอย่างนั่นก็คือเกิดการปิ๊งแวบปิ๊งแวบเหมือนในหนังเลยใช่ไหมมันไม่ใช่สายเสกคำว่าสายเสกนั่นก็คือเฮ้ยมันง่ายๆสบายๆเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยเรานึกคิดอะไรและมันได้เหมือนดังที่เราคิดวันนี้การที่เราจะเป็นสายเสกแน่นอนคุณต้องอนุญาตตัวของคุณก่อนไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกของเราหากวันนี้เราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของเราได้แน่นอน มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตหากเรารู้ว่าเฮ้ยหากฉันคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับฉันแน่นอนความเชื่อของคุณมันมาเต็มร้อยหรือเปล่าวันนี้ไม่แปลกค่ะทำไมมันมีคนเปลี่ยนแปลงชีวิตหรือใช้กฎจักรวาลและแรงดูดได้เห็นผลและอีกฝั่งนั่นก็คือการที่เขาไม่เห็นผลสิ่งที่มันแตกต่างกันนั่นก็คือความเชื่อวันนี้ความเชื่อของเรา 80% วิธีการ 20% หากความเชื่อของเราไม่เปลี่ยนคุณไม่อนุญาตตัวของคุณให้เปลี่ยนแปลงชีวิตสำหรับใครเข้ามาใหม่ค่ะหากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณต้องเรียนคลิปมหากาพย์21 วันการเรียนคลิปที่มันได้ผลนั่นก็คือการที่เราเริ่มจากการเรียนวันละ1 day นะคะแต่ก่อนนายเองก็เป็นคนหนึ่งที่เฮ้ยเราต้องการรู้ว่า day ที่1 day ที่2 day ที่3เป็นอย่างไรนั่นก็คือการที่เราปั้มเรียนแต่การเรียนที่ได้ผลคุณต้องเรียนติดต่อกัน 21 วันวันละ 1 คลิปหรือเราเรียนควบคู่ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งเลเวล1เลเวล2เราสามารถเรียนเลเวล1และก็เลเวล2 day 1 day 1 ควบคู่กันได้หรือหากเราต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่รวดเร็วคุณต้องไปเข้าสนามแม่เหล็กไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณครูสอนเราทำไมวันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยเมื่อฉันรอดแล้วฉันจะออกมาส่งต่อแบ่งปันการที่เราออกมาตรงนี้ หรือออกมาเจอกันตรงนี้นั่นก็คือเป็นการสร้างพลังให้กับตัวของเราอีกเช่นเดียวกันค่ะวันนี้อะไรก็ตามสิ่งที่เราคิดเราเองก็คือคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการเรียนคลิปมหากาพย์21 วันจากการเรียนคลิปฟรีหน้าเพจของคุณครูเราเชื่อเสมอว่าเฮ้ยหากใครเขาได้เจอทางลัดนี้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเช่นเราที่เคยตามหาความสำเร็จหรือช่วยมีอะไรก็ได้ที่ทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าเฮ้ยการที่ฉันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตมันเริ่มจากการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกแต่ก่อนเราก็คือเป็นคนมนุษย์ธรรมดาที่ปล่อยให้อารมณ์ใครว่าเราก็ตอบกลับไปโดยที่ไม่คิดว่าเฮ้ยการที่เราบอกกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าฉันเป็นคนดีแต่สิ่งหนึ่งนั่นก็คือเราเป็นคนดีคืออารมณ์ดีในบางครั้งแต่หลายๆคนอาจจะบอกว่าพี่ขาการที่หนูจะเปลี่ยนแปลงชีวิตหนูเริ่มจากการคิดดีคิดบวกและทำตัวเองให้มีความสุขใครจะมีความสุขเบิกบานตลอดเวลาหากวันนี้ความสุขจะเป็นกุญแจดอกแรกไขให้คุณสำเร็จในทุกๆอย่างไม่ว่าสิ่งที่คุณลงมือทำหรือการกระทำของคุณทุกๆอย่างในด้านดีคุณเชื่อไหมว่าเมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆย่อมเกิดกับเราเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนความเชื่อเพราะความเชื่อ 80% หลายๆคนไม่กล้าคิดค่ะวันนี้คนสำเร็จคนหนึ่งซึ่งแอลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้หากวันนี้เราไม่เคยที่จะคิดจินตนาการในสิ่งที่เราปรารถนาเลยแต่ทำไมเราถึงคิดแต่จินตนาการในสิ่งที่เราไม่ปรารถนาไม่แปลกทำไมเรื่องราวที่เราไม่ปรารถนามันถึงวิ่งมาหาเราเพราะเราจินตนาการหรือคิดไปก่อนล่วงหน้าแล้วไม่ว่าคุณจะคิดเรื่องนี้คุณจินตนาการไปหมดแล้วว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราอย่างไรแน่นอนสิ่งนั้นมันถูกดึงดูดแต่คนโดยมนุษย์โดยทั่วไปไม่กล้าจินตนาการในสิ่งที่คุณปรารถนาวันนี้สิ่งหนึ่งนั่นก็คือจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เมื่อเราไม่กล้าคิดแน่นอนมันไม่มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะคิดหรือไม่คิด คุณก็คิดอยู่แล้ว แต่คุณจะเลือกคิดในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือเปล่าวันนี้เราคือคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเราคือผู้เสกสร้างเราคือคนเลือกสิทธิ์ของเราได้ สิทธิ์ของมนุษย์ทุกคนบนจักรวาลแห่งนี้นั่นก็คือสิทธิ์แห่งการเลือกหากเรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำมันไม่ดีคุณสามารถที่จะลุกขึ้นมาเลือกใหม่ได้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครค่ะคุณเสกสร้างชีวิตเนรมิตชีวิตตัวเองใหม่ได้ทุกๆคนมันง่าย วันนี้กับการเปลี่ยนแปลงชีวิตเช่นเดียวกันค่ะเสกสร้างชีวิตใหม่ง่ายนิดเดียวเพียงรู้ความลับนี้ไม่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำหรือว่าเชื่อหรือไม่เชื่อนั่นคือสิทธิ์ของคุณแต่วันนี้กับการเรียนกฎจักรวาลและแรงดูดทางลัดทางลัดก็คือทางลัดเราจะเป็นคนหนึ่งที่เดินอ้อมอันนั้นสุดแล้วแต่คุณสุดเราไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือวิ่งลู่ของคนอื่นได้หากวันนี้การที่เราไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองความรู้สึกของเราได้แน่นอนมันไม่สามารถไปเปลี่ยนหรือว่าบังคับใครได้เลยค่ะเมื่อตัวเรายังบังคับตัวเราไม่ได้แต่เราบอกตัวเองว่าเฮ้ยตัวฉันความคิดก็ความคิดฉันอารมณ์ก็อารมณ์ฉันวันนี้หากฉันต้องการอนาคตที่ดีฉันต้องลุกขึ้นมา รับผิดชอบชีวิตตัวเอง การรับผิดชอบชีวิตของเราตรงนี้นั่นก็คือรับผิดชอบในเรื่องอารมณ์ความรู้สึก เราเองจะเป็นคนเลือกหรือเปล่า หรือเราจะเป็นคนที่ปล่อยให้อารมณ์นำเราสุดแล้วแต่ที่เราจะเลือก เพราะเราคือผู้เลือก เราคือผู้เสกสร้างชีวิตเนรมิตชีวิตตัวเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครได้ฟังโคตรโชคดีมาก อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่จงใจที่จะออกมาแบ่งปันกับทุกๆคนค่ะนะคะ สวัสดีพี่สุเรนนะคะ เห็นใครบ้างไม่เห็นใครบ้างต้องกราบขออภัยด้วย วันนี้นะคะ นาอาจจะพูดเร็วบ้าง สลับกันบ้าง แต่ทุกอย่างจงใจในการออกมาแบ่งปันกับทุกๆคนค่ะ เพราะเราเชื่อเหลือเกินว่ายังมีผู้คนอีกมากมายที่เขาต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่เขาไม่รู้ค่ะว่าเขาจะเริ่มอย่างไร เราเองก็คือคนหนึ่งที่เป็นคนนั้นในวันที่เราเจอคลิปมหากาพย์ 21 วันเจอคุณครูพัสตาศศิริธารกุล เราก็คือคนหนึ่งที่เกิดจากการจิตอธิษฐานจิตว่าช่วยมีอะไรก็ได้ ฉันไม่เอาแล้วนะชีวิตแบบนี้ วันนี้กับการเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นสิ่งเสมอที่เราได้เจอกัน เราไม่สามารถไปบังคับให้ใครลุกขึ้นมาคิดดีคิดบวก หรือคิดแต่ในสิ่งที่ปรารถนาหรือบังคับใครได้ เวลาเขาเรียกว่าเวลาหรือมันจะทำให้เขาได้ตื่นรู้เอง หากวันนี้เราไม่อนุญาตตัวเอง ไม่มีใครสามารถบังคับใครได้ค่ะ แต่เราสามารถควบคุมตัวของเราได้ วันนี้คำหนึ่งที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตง่ายมากๆนะคะ ของคนสำคัญระดับโลก หรือใครอาจจะไปอ่านในเพจของคุณครูพัสตาศศิธารากุลนั่นก็คือนะคะ เราหากวันนี้เราไม่ สามารถที่จะบังคับตัวของเราได้ คุณไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้กับการเจอทางลัดกฎจักรวาลและแรงดูดก็คือกฎธรรมชาติ เป็นกฎธรรมชาติสำหรับใครมาใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณต้องเรียนคลิปมหากาพย์ 21 วันค่ะเรียนคลิปภาพยนตร์ The Secret เป็นภาพยนตร์ระดับโลกซึ่งถูกแปลมากกว่า 200 ภาษา และอีกอย่างหนึ่งทำไมวันนี้เราต้องเริ่มจากการคิดดีคิดบวก คุณต้องไปดูคลิปการทำงานของสมองค่ะ นั่นก็คือคลิป The Neuron คลิปนี้โคตรดีมากๆ ที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิต อยู่ในคลิปนี้หากคุณคือคนหนึ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วสินเสมอเรามาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน day หน้าค่ะ วันนี้คงต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะกราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ